Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now it's time for tonight's main event. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการประจำค่ำคืนนี้แล้ว และหลังจากจบมวยคู่นี้นะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องเลยนะ วันนี้เรามีเวลาพอที่จะลุยกันต่อคู่ที่ หก หรืออาจจะไปถึงคู่ที่ เจ็ด ด้วย เพราะฉะนั้นหลังคู่ ห้า นะครับ ติดตามกันต่อได้เลยนะ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Nakhon Ratchasima province, twenty-seven years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรเก้าแสนศิษย์นาคา Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Nakhon Ratchasima province, twenty-seven years of age, ladies and gentlemen, เพชรเก้าแสนศิษย์นาคา And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Nong Khai province, fifteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for Dollar for Bloom Yim. Ladies and gentlemen, introducing a young Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Nong Khai province, fifteen years of age, Dollar for Bloom Yim.
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เดือดประจำรายการกันแล้วครับในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับเพชรเก้าแสนสิทธิ์นาคาครับวันนี้เขาจะเปิดศึกดวลกับทางด้านดอลล่าปอปลื้มยิมครับ น่าสนใจนะครับคู่นี้พิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมเดี๋ยวรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับเพชรเก้าแสนสิทธินาคานักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากหนองบุญมากนครราชสีมาครับ มีชื่อจริงว่านายชัยวัฒน์บวชกระโทก ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธินาคาครับที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีคุณพัชรีวันกันหาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ ส่วนนักชกมุมแดงครับ ดอลล่าปอปลื้มยิมนักชกวัย สิบห้า ปีจากรัตนวาปีหนองคายครับ มีชื่อจริงว่านายดอนโคตรทิพย์ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอปลื้มยิมครับที่จังหวัดหนองคายโดยมีคุณสุภชัยอ่อนศรีเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ
เอาละครับสรีระรูปร่างครับได้เปรียบสูงลอยกว่านะครับทางด้านดอลล่าครับ นักชกรุ่นน้องนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เจอกับความเก๋าจะเป็นอย่างไรครับ มุมแดงได้คุณไพรวันอีสานแทรกเตอร์หรือว่าคุณไพรวันวรรณสุทธาครับ ผู้ฝึกสอนค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าดอลล่าร์ ถัดจากคู่นี้ยังมีคู่มวยมันๆให้ได้ติดตามอีกสองคู่ครับไม่ว่าจะเป็นชัยล่าสิทธิ์มหาจรันครับกับไอ้แสบสิทธิ์นาคาและปิดท้ายด้วยไทยกับอเมริกาครับ เพชรดำสิทธิ์นาคาเจอกับคอลลินส์มอร์ครับจากสหรัฐอเมริกาเอาละครับ ยกที่หนึ่งครับพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมครับดอลล่าร์มุมแดงกับเพชรเก้าแสนมุมน้ำเงินครับ ซ้ายกับขวานะครับท่านผู้ชมครับ
มาชมกันเลยครับหนองคายเจอโคราชครับ ซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่ง ทางด้านดอลล่ายังไม่โจมตีครับ จับในได้หาจังหวะหาเหลี่ยมหาเชิง ก็ยังตีไม่ได้ครับนี่ครับแต่งตัวนานไปหน่อยครับ
นี่ครับขวาของทางด้านเจ้าเพชรเก้าแสนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความเก๋าต้องเพชรเก้าแสนครับแต่การยืนระยะครับ เบียดปะทะกันไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนี่ครับจับใน เพชรเก้าแสนโดนกระตุกครับแล้วขวางหน้าโดยทางด้านเจ้าดอลล่าแต่หาจังหวะตีไม่ได้ครับกรรมการสนธยานั้นแยกออกมา
นี่ครับดอลล่าค่อยก้าวครับ เดินเข้าไปหานักชกรุ่นน้องถีบนำเข้าไปก่อน ด้านเพชรเก้าแสนหาจังหวะจังหวะตวัดฮุกขวาก็ยังไม่เข้าเป้าครับ
ลุกมาหลุดแล้วโอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะขยับเข้าทำครับของทางด้านดอลลาร์แล้วเสียบด้วยขวาโอ้โหนี่ครับเอาคืนเลยครับกระตุกเหลี่ยมแล้วก็ช้อนด้วยแข้งขวาครับ เหลี่ยมนี้สวยครับทางด้านเจ้าเพชรเก้าแสน
นี่แหละครับเกือบไปแล้วครับทางด้านดอลลาร์เกือบโดนสำเร็จโทษครับ มาว่ากันต่อครับ เพชรเก้าแสนขยับโยกเข้าไปหายิงลำตัวเข้าไปก่อนเล่นเป้าใหญ่แล้วหัวแข้งซ้ายตาม
นี่แหละครับกระดูกประสบการณ์ดีครับทางด้านเพชรเก้าแสน จับใน หากรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่รับรองมีอะไรเด็ดๆให้ดูครับปักด้วยศอกเลยครับนี่แหละครับไม่ทันขาดคำครับ โอ้กล้าที่จะบวกครับทางด้านดอลล่าร์ ครับขวางหน้าเอาไว้ครับทางด้านเพชรเก้าแสน ดอลล่าร์พยายามจะถอดมาซ้ายใกล้ๆครับพยายามจะตวัดสูงนะครับกำปั้นขวาของท่านดอลล่าร์ครับบวกสวนเข้ามาปักหลักบวกกันเลยครับ
อ้าว ต่างฝ่ายต่างบวกต่างฝ่ายต่างงัดหมัดมาสู้ครับเอาละครับหมัดต่อหมัดแข้งซ้ายเติมจากทางด้านดอลลาร์ก้าวเข้าไปฟันศอกซ้าย
นี่นะครับ ดอลลาร์กล้าออกครับ ถีบด้วยซ้ายครับทางด้านเพชรเก้าแสนสลับแทงอีกครั้งแต่ว่าเพชรเก้าแสนพยายามจะบวกหมัดสู้ครับ
เอาละครับเกมเปิดทันทีครับต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างขยัน เอาละครับยิงลำตัวอีกครั้งครับทางด้านเพชรเก้าแสนดอลลาร์ก้าวเข้าไปถีบซ้ายเข้าไปกันเพชรเก้าแสนเตะขวาขึ้นมามีแข้งขวาสูงคอยเติมเกมครับทางด้านเพชรเก้าแสน
ครับแล้วจังหวะพยายามจะ บวกซ้ายครับ ฮุกตบทำลายจังหวะของทางด้านเจ้าดอลลาร์เอาครับเล่นงานฐานล่างอีกครั้งครับทางด้านเพชรเก้าแสน
นี่แหละครับ จังหวะนี้เริ่มเร่งเกมขึ้นมาครับเพชรเก้าแสนรอช้ารอนานไม่ได้ครับแม็กมวยไทยต้องการมวยมันๆ
แล้วนี่ครับโอ้โหบาทาลูกพักครับ โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ต้องการครับไม่กลัวสักอย่างครับท่านดอลล่าสลับแทงด้วยซ้ายวงในเกาะมาพยายามจะคีบยัดไส้ก่อนครับดอลล่า นะครับจับได้เปรียบนะครับแต่ว่าจังหวะจะเติมจังหวะจะต่อเนื่องนั้นไม่ทันครับ ขยับเข้ามาใหม่ครับทางด้านดอลล่าซ้ายของทางด้านเพชรเก้าแสนก่อนครับ แล้วหมดยกแรกครับพักกันแป๊บเดียวครับ
Muay Thai Fighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่ที่ห้าของรายการครับ นี่แหละครับ เพชรเก้าแสนสิทธินาคาครับนักชกในมุมน้ำเงินรุ่นพี่นะครับ เจอกับดอลล่าปอปลื้มยิมนักชกรุ่นน้องซึ่งวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลยครับทางด้านดอลล่าดูครับ ยกขวาหลอกนะครับเพื่อที่จะสลับแทงซ้ายแต่ว่าดอกนี้ เกือบแล้วครับเกือบที่จะต้องเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วครับทางด้านเจ้าดอลล่า กระตุกนิดเดียวแล้วเตะช้อนแข้งขวาขึ้นมาเล่นงานเข้าปลายคางของดอลล่าแต่ว่ายังกดไม่ลงครับเพชรเก้าแสนเอาละครับท่านผู้ชมครับยกที่สองกันต่อเลยครับ
ไปชมกันเลยครับยกที่สองขยับมาดอลล่าได้ใจครับยกแรกปะทะแล้วดูว่าสู้ได้นี่ครับจับในมาหาจังหวะเสียบ มัดในโดยเพชรเก้าแสนหาจังหวะพลิกตีเหมือนกันครับเหลี่ยมเข่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่
นะครับกระทุ้งขวาเข้ามาธนาเพชรเก้าแสนพยายามจะแทงซ้ายแต่เจอนี่ครับแทงคาใช่ไหมครับแกเกี่ยวแล้วตัดทิ้งเลยครับทางด้านดอลล่า นะครับฮุกซ้ายของธนาเพชรเก้าแสนยังคงรอดักจังหวะอยู่นะครับบิดมาวางด้วยแข้งตามครับทางด้านดอลล่าแล้วเดินติดในเลยครับ
นี่แหละครับยิ่งมากยกยิ่งขึ้นครับทางด้านดอลล่ามั่นใจมากขึ้นครับจับในล็อกในไล่แขนมาเสียบซ้าย
เอาละครับยัดเข้ามาครับดอลล่าเพชรเก้าแสนพยายามจะโต้ครับ เอาละครับค้ำไว้ดอลล่าขวาง ตีด้วยขวาครับเพชรเก้าแสนสวนคืนตั้งคาอีกแล้วครับพอตั้งคานั้นเจอเกี่ยวทุกทีครับ
นี่นะครับมีอาวุธนำเข้าไปก่อนครับดอลล่าจับในได้เด้งครับเสียบตรงๆครับดอลล่ามาครับสองเมตรสามเมตรซ้อนๆครับ
นะครับศอกซ้ายของธนาเพชรเก้าแสนอีกครั้งเล่นงานไปที่ฐานล่างแล้วนี่ครับมีจังหวะสลับศอกดอลลาร์โดนอีกแล้วนะครับต้องขวาในทันทีครับเพื่อที่จะประกบ หายใจรดต้นคอแล้วฟันด้วยศอกขวาคืนบ้างครับ
นี่แหละครับฮ่าเข้าในก่อนจะจับนี่ทางด้านเพชรเก้าแสนมีศอกเข้ามาเติมก่อนครับ ทำลายจังหวะให้รุ่นน้องพะวักพะวง เอาครับ
ครับทีบจิก
ดอลลาร์ทีบขวามา
พยายามจะประกบในยัดเข้ามาครับยัดด้วยซ้ายดอลลาร์โต้ครับ หมายครับอ้าวนี่แหละครับวันนี้โอ้พกหลักเหลี่ยมมาด้วยครับทางด้านดอลลาร์แล้วถีบด้วยขวาถีบยัดเข้ามาพยายามจะล้วงซ้ายครับ มัดล่างไว้ก่อนครับทางด้านเพชรเก้าแสนแต่เอาไม่อยู่ครับดอลลาร์ขึ้นบนเสียบยัดไส้เพชรเก้าแสนพยายามจะถอดไม่ได้ครับตีด้วยซ้ายทันทีครับดอลลาร์ โอ้ตอนนี้วงในตกเป็นของดอลลาร์เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
นี่แหละครับจังหวะเสียบมามีเสียบซ้ายเสียบขวาแล้วก็มีสลับฟันต่อครับเอาละครับเพชรเก้าแสนว่ายังไงครับโดนเกมเดินเต็มแบบนี้จากรุ่นน้องดูว่าจะต้านทานยังไงครับ
โอ้โหโดนกดซะหัวหายเลยครับทางด้านเพชรเก้าแสน ถีบด้วยขวาอีกครั้งครับดอลล่าเพชรเก้าแสนต้องเล่นวงในด้วยครับหนีไม่ออกครับ ดอลล่าตีด้วยขวาเลยครับ
อืมเอาละครับ เรียกว่าเติมเกมเต็มสูบครับทางด้านดอลล่าถึงนาทีนี้นะฮะอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับพยายามทีบขวาครับทางด้านเพชรเก้าแสนดอลล่าเดินถึงตัวทันที
เอาครับ เขี่ยล่างก่อนครับ แล้วขวางเอาไว้เสียบด้วยซ้าย ทำไหวแทงซ้ายอีกครั้งอีกครั้งครับอุ้ยแล้วบวกศอกซ้ายครับด้านดอลลาร์เอ้าโดนหมัดเหมือนกันก็ต้องขวาไว้ก่อนครับด้านดอลลาร์
โอ้โดนเข้าไปนี่แข้งขาอ่อนเหมือนครับดอลล่ายังไม่แน่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทางด้านเพชรเก้าแสนมีหมัดเข้ามาเสริมมีศอกเข้ามาเติม
โอ้ยพิษสงรอบตัวครับทางด้านเพชรเก้าแสนเอาละครับดอลลาร์น่าจะตั้งหลักได้แล้วครับเดินหน้าถีบด้วยซ้ายขยับบวกด้วยหมัดครับแล้วจังหวะ ดอกนี้ปะทะไปแล้วเสียหลักล้มลงไปเองครับทางด้านเพชรเก้าแสน
มาแล้วครับดอลล่าจับในได้เสียบขวามาโอ้ลูกนี้เสียบแล้วคาเอาไว้ครับดอลล่า ครับเดินหน้าต่อครับดอลล่าถีบจิกเข้าไปเสียบด้วยซ้ายหมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
เอาครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่ห้าครับคู่เดือดประจำรายการมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ เพชรเก้าแสนสิทธินาคาเมื่อสักครู่นี้นักชกรุ่นพี่จอมเก่าครับ ยกที่สองที่ผ่านมาเจอดอลลาร์ปอปื้มยิมนักชกรุ่นน้องในมุมแดงมันต้องบอกว่าควบเลยครับ เกาะติดแต่ยังไม่รู้จะคิดตังหรือเปล่าครับ นี่ครับพยายามจะเดินหน้ากระซวกครับ อาศัยสรีระความสูงลอยครับเล่นงานนักชกรุ่นพี่แต่ก็มีจังหวะที่พลั้งเผลอไปบ้างครับโดนศอกของทางด้านนักชกรุ่นพี่และหมัดเล่นงานเนี่ยปักด้วยศอกขวาแล้วโดนบวกครับ โอ้เรื่องการแลกการลุยเนี่ยไว้ใจได้จริงๆครับดอลล่า เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงสามนาทีสุดท้ายครับ
มาชมกันแล้วครับอีกสามนาทีเปิดหน้าขึ้นมาทันอาแล้วครับจากก้าวเข้าไปโดนมาซ้ายขึ้นมาดอลล่าจับในได้ตีได้ไหมครับยังตีไม่ชัดเจน
กรรมการสนธยาพลายนั้นแยกออกมาอีกครั้งครับ ขยับเข้าหาใหม่ครับเล่นงานที่หมัดเลยครับทางด้านเจ้าเพชรเก้าแสน ทำออกมาวางด้วยแข้งขวาแม่เตะตามไปหน่อยฟ้องเลยครับทางด้านดอลล่าแต่พี่เขาไม่หยุดครับดอลลาร์ต้องขวาไว้แทงด้วยซ้าย นะครับเพชรเก้าแสนตอนนี้เนี่ยมีก๊อกไหนที่เหลืออยู่ก็เปิดหมดแล้วครับ
นี่นะครับ วางใจเบาใจไหมนะครับทางด้านดอลล่า จับในได้หาจังหวะเสียบได้ไหมอ้าวแต่งตัวยังไม่เสียบครับทางด้านเพชรเก้าแสนก็หาจังหวะคืนเหมือนกันยกนี้ทางด้านเพชรเก้าแสนนี่มีเข่าอย่างเดียวไม่พอครับมีอาวุธอื่นเข้ามาเสริมด้วย
ยกเข้ามาถีบด้วยขวา ศอกซ้ายครับของธนาเพชรเก้าแสน เอาละครับตั้งกำแพงคาเอาไว้ก่อนครับ ขยับเข้า
เดินหน้าลุยต่อครับ แข้งซ้ายคอยเติมหมัดซ้ายคอยตามครับเอาละครับขยับยกคืนมาลูกนี้โอ้เต็มเต็มเหมือนกันครับแข้งซ้ายมาแล้วครับพุ่มเสียงเริ่มมีเสียงเฮเสียงห้า
อ่านี่ครับแต่ว่าพอจับในปุ๊บเนี่ยเพชรเก้าแสนแกรีบหันหลังให้เลยครับเอาละครับถีบด้วยขวาอีกครั้งครับ ดอลลาร์ยัดเข้ามา หวังนะครับเตะอัดหน้าอกเลยครับแม่แล้วจังหวะคืนไม่ทันครับทางด้านเพชรเก้าแสน เอาละครับขวาในอีกครั้งแต่ว่าพอวงในนั้นทำอะไรไม่ได้ครับทางด้านเพชรเก้าแสน
เจอลูกแข้งขวาเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ดูว่าเดี่ยวแรงนี่หดหายครับทางด้านเพชรเก้าแสนดอลลาร์เดินต่อครับเดินหน้าเต็มสูบ ยังไม่ตีครับ กรรมการสัญญาสับมือชกควบต่อทันทีครับทางด้านดอลลาร์ครับอยู่ห่างไม่ได้
จี้เลยครับ เด้งด้วยขวา แล้วกดลงมาครับทางด้านดอลล่า โอ้นี่ครับตอนนี้ชักจะยุ่งเลยครับตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากพอสมควรครับทางด้านเพชรเก้าแสน เน้นที่หมัดก็จริงครับแต่ว่าพอเน้นแล้วเนี่ยเรดาร์แกไม่แม่นพอเองครับ
นี่นะครับได้มาทีละหมัดครับแต่ที่เหลือนี่ทางด้านเจ้าดอลลาร์จับในได้แล้วว่ามัดไปมัดมาแล้วก็เลือกเสียบเลือกแทงครับ
ครับยังไม่พอใจผลงานครับดอลลาร์ก็พยายามจะปรีเข้าใส่อีกครั้งจิ้มด้วยหมัดขวา ขยับสลับแทงซ้ายครับโอ้แยกเขี้ยวเลยครับทางด้านเพชรเก้าแสน นะครับบาทาลูกพักเข้ามา เพชรเก้าแสนตอนนี้ครับ โอ้ต้องถีบเพื่อที่จะเอาตัวรอดก่อนครับกับปั้นขวาของทางด้านดอลลาร์อีกครั้ง
นี่นะครับมาแล้วครับดอลลาร์เลือกเน้นเลือกเค้นครับควบในมาหาจังหวะตีครับ ฟันแทงข้างมุมครับล่วงลงไปครับทางด้านเพชรเก้าแสน ทำท่าจะลุกช้าครับ
อย่างที่เรียนแหละครับอยู่ที่การยืนระยะครับมีความเก๋ากระดูกประสบการณ์ดีก็จริงครับ แต่เรื่องอายุอานามก็สำคัญครับเพราะว่ารุ่นน้องเนี่ยแกเร่งยังไงก็ไม่หมดสักทีครับ นะครับถีบขวาอีกครั้งครับดอลล่าเข้าในมาพยายามจะเขี่ยล่างให้ล้มไม่ลงครับ เพชรเก้าแสนโดนรวบอีกแล้วครับพอโดนกอดนั้นตัวอ่อนระทวยเลยครับทางด้านเจ้าเพชรเก้าแสนวางด้วยซ้ายอีกครั้งครับดอลล่า โอ้ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ คู่เดือดประจำรายการในคู่ที่ห้าครับเกมการชกระหว่างทางด้านดอลล่าปอปลื้มยิมครับ นักชกรุ่นน้องในมุมแดงกับเพชรเก้าแสนสิทธนาคาครับ นักชกรุ่นพี่ครับ นี่ครับในมุมน้ำเงินนะครับเด็ดเพชรเก้าแสนพยายามจะเลือกและเน้นไปที่หมัดนะครับ แต่ไม่ได้ครับไม่แม่นพอครับพยายามจะนวดลำตัวสลับใบหน้าครับ โอ้แต่แกหลากหลายจริงครับดอลล่าจุกจิกกวนใจครับไม่ว่าจะเป็นสลับแทงสลับถีบครับ โอ้แล้วแถมมีหมัดบวกในช่วงบางช่วงบางตอนครับ นี่ครับบาทาลูกพักตบโชว์เลยครับ มาด้วยความมั่นใจเมื่อรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ก็สนุกเลยครับดูครับแกแทงเขายอดอกครับ โอ้แล้วแทงแต่ละทีกระเด็นกระดอนเลยครับทางด้านเพชร เก้าแสนครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราขึ้นไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนครับบนเวทีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมทางช่องสปริง ยี่สิบหก นะหลังจากมวยคู่นี้นะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวมาต่อมวยคู่ที่ หก กันนะครับ Alright, ladies and gentlemen, let's check out the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Fighter for blue and red corner, Max Muay Thai Facebook page. Both fighters reach ninety degrees so they both receive our fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Dollar ปอปลื้มยิม.